สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Monster Hunter Third นะครับ ซึ่งทุกคนผมไปล่าลาทลอสมาแล้วก็ทำชุดมันมาแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ลาทลอสเพนมาเลย แล้วดูตัวที่ผมล่าไป เนี่ยชิโนก้าก็เหมือนกันผมล่าไปเจ็ดตัวส่วนตัวเนี้ย ผมล่าไปทั้งหมดสิบสองตัวมันก็คือมี capture มี capture ทั้งหมดแปดตัวแล้วก็ฆ่าอีกสี่ตัวนะผมน่าจะใช่ ดูดิโหแบบ กว่าจะได้นะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะยังไม่ไปล่า key quest หรอกนะผมตามเดิมเลยอ่ะเออ ไม่ไม่ไม่ เอาตัวนี้ก่อนดีกว่าเราจะรูดรอสสองตัว แต่ขอแค่อย่างหนึ่งก็คือแต่ขอแค่อย่างเดียวก็พอก็คืออย่ามาอย่ามาหลายตัวนะ อย่ามาหลายตัวพร้อมกัน ซึ่งตอนที่ผมตอนเนี้ยคือ skill ไม่ทำงานนะก็คือ skill เอ่อ Tenderizer นะผมก็คือ Weakness Spoil Attack แล้วก็ Fire Fire Attack ครับผมมันไม่ติดอ่ะ เดี๋ยวทำการขุด เอาโอ้ไม่ได้เอาพยักมาตรงเนี้ยเราจะมีโอกาสเออได้เพลากาไซด้วยนะผม ซึ่ง ถ้าเกิดว่าใครสามสงสัยผมว่าเพลากาไซคืออะไรเพลากาไซมันจะเป็นแร่ที่แบบเอาไว้ทำอาวุธของเจียนโมรันนะผม ที่ผมที่ผมหาความสามารถเจอนะก็คือสามสามารถทำอาวุธของเจียนโมรันได้นะ แต่ว่าผมว่าเอาไปขุดจากตัวเจียนโมรันนี่แหละดีสุดแล้ว เอ้ยแต่ว่าผมว่าไอ้ชุดของเอ่อตัวนี้ก็มันก็ดีนะไอ้ตัวของ เอ่อบาเรียลเนี่ยเพราะว่ามี skill ที่เรียกว่า stamina เนี่ยคือมันออกแบบไว้สำหรับพวกเอ่อตัวที่ใช้มัน stamina เยอะ เช่นเอ่อโล่อะไรแบบเนี้ยมันมี skill ที่เรียกว่า เอ่อ stamina runner มั้ง จำไม่ได้ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนนะว่าชุดนี้ผมที่ผมใส่เนี่ยจะได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่ามันไม่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เนี่ย ผมจะต้องไปเอ่อ มันน่าจะสามารถย่อยย่อยชุดได้นะมันกูแล้วด้วย มาอีกแล้วโอ้โหมาสองตัวเลย เออ โอ้ยเพื่อนจะไปไหนเออไอ้นี่เราจะพูดว่าเพื่อนหายไปไหนไปด้วย นั่นแหละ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 โอ้ย ผมผมไม่ได้เอาดังบอลมาพอดี โอเคเดี๋ยวมาตั้งตัวก่อน ไปแล้วผมโอเค อืม ของตัว โอ้โหย มีน้องบอลไว้เนี่ย โอเคตัวนี้เป็นตัวเก่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวใหม่เนี่ยมันไม่น่าจะล้มง่าย ตอนนี้เขามันแหกแล้ว ไม่รู้นะว่าเรียกว่าเขาหรือหัว โหย นัวเนียมากเลยอ่ะ มาเดี๋ยวสิครับ โอเคตอนนี้เราแยกออกแล้วว่าตัวไหนเป็นตัวใหม่ตัวเก่าก็คือตรงหัว ทางนี้เป็นตัวเก่า คือตัวเก่ามันจะเออคือตัวแรกที่เราเจอเนี่ย มันจะมันจะแบบไม่มีเขาอะผมเขาไม่รู้เขาเรียกว่าเขาหรือหัวนะหู เออ แกตายแล้ว ว่าเดี๋ยวเราไปฆ่าตัวที่ใกล้ตายก่อนแล้วกัน มาท่านี้แหละท่านี้ถือว่าเป็นท่าอะไรที่ตัดหางได้ดีมากครับผมหนึ่งเลยคือระยะมันไกลท่าเสยแบบนี้เห็นไหม ไกลมากแล้วก็อย่างนั้นก็คือเราสามารถทำรัวๆได้โดยการกดตัวโอครับผมโอรัวๆก็สามารถกดสามเหลี่ยมอีกทีเพื่อปิดฉากได้ครับผม ปิดฉากด้วยการฟันลงมา เราจะไม่ให้มันนอนนะผมถ้าเกิดว่าเราจะจับเนี่ยผมขอแนะนำนะที่ว่าอย่าให้มันนอน ไม่งั้นมันจะเป็นการฟื้นเลือดให้กับมันนะผม กลับมาแล้วเหรอเจ้าโรยูรอด อ่ะท่านี้ไปก่อนเลย เอเลมันทอริชาร์ด หางโดน นี่ไงว่าแล้ว เออแต่ว่าทำไปทำมาหางมันก็ยาวเหมือนกันนะเนี่ยดูจากลักษณะ หางมันดูไม่ยาว
ไปดูสิ
โอเคมากันต่อครับผมเมื่อกี้มีคนมานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่โดนเว้ย หน่อย ว่าเราน่าจะเตรียมของที่เอาไว้ทำ Shock Trap สำรองมาด้วยนะเนี่ย Trap ทูกับ Thunderbug แต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดเป็น Shock Trap เนี่ยผมว่า Pitfall Trap เนี่ยน่าจะทำง่ายกว่าแต่ว่าคือมันทำยากไงแต่ว่ามัน มีประสิทธิภาพมากเยอะมากกว่าครับผม เพราะว่าเช่นเออไอจินโอก้าเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่ามันเข้าสู่ร่างสถานะชาร์จสายฟ้าเนี่ย คือมันจะทำให้โอเค คือมันจะทำให้มันไม่สามารถติด Shock Trap ได้ผม หรือว่าถ้าเกิดมันยังอยู่ในร่างปกติเนี่ย Shock Trap เนี่ยก็จะเป็นที่ชาร์จสายฟ้าให้มันได้นะผม ไม่เราถูกเต็มๆเลย เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็น Pitfall Trap เนี่ยคือเราสามารถจับได้ทั้งหมดสองร่างเลยครับผม เออแต่ว่าเอ้ยแต่ว่าผมผมนี้แล้วผมลืมตัดหาง เอ้ยไม่ดิคือ ผมลืมเฉาะหางมัน โอเคเฮ้ตอนนี้ตัวแฟบแล้ว เฮ้ตายแล้วนะสิ ต้องหิวตายแน่เลย เคมันต้องไปแช่ตัวที่โซนหกด้วย แต่ถ้าเกิดมันไปแช่ตัวที่โซนหกแสดงว่ามันน่าจะไปนอนด้วยเพราะว่าโซนโซนหกเนี่ยมันเชื่อมต่อกับโซนนั้นได้อะผมโซนโซนอะไรวะ โซนแปดอะผม ซึ่งผมว่านะโซนแปดน่าจะเป็นโซนที่ใหญ่ที่สุด สำหรับแบบนี้ เหมือนกับที่แบบห้าเออเหมือนกับที่แบบเออ map หกหรือ map แปดวะใน map แรกอะใหญ่สุดที่มันมี เออปรักหักพังอะที่มันเหมือนกับมีอุตสาหกรรมอะไรสักนี้แหละ พูดไม่ออกนะสิ โอ้ยโอ้ย โอ้ย ว้าว เออใช่ซึ่งผมว่าแบบเนี้ยมันน่าจะเหมาะมันน่าจะเหมาะกับตัวนี้กูมากกว่านะ ถ้าเกิดแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในภาคสามเติร์ดเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นในภาคสามเติร์ดแบบนี้น่าจะเหมือน เออในภาคไตแล้วก็ภาคยีอะผมที่มันจะอยู่ในที่มันจะอยู่ในแบบเนี้ยโซนโซนสีเลยครับผม โอเค เดี๋ยวนะ โอ้ตัวนั้นนอนอยู่ เออหวัดดี แต่ว่าผมว่าตอนนี้ ถ้าเกิดว่าแต่ผมจะลองไปล่าอีกครั้งหนึ่งนะผมดูก่อนว่าเราจะได้ลาทารอสเพจหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ลาทารอสเพจเนี่ย ผมว่าผมจะเปลี่ยนไปใช้ชุดของ เอ่อ นากาคุกะนะผม แล้วก็อาวุธของนากาคุกะด้วย อ่า อีกหนึ่งเลย เหตุผลหนึ่งเลยที่ผมอยากใช้ชุดของนากาคุกะหนึ่งเลยก็คือมันมี critical ที่เยอะไง ซึ่งถ้าเกิดว่ามีโอกาสติด critical หรือว่า affinity เนี่ย ถ้าเกิดผมจะไม่ผิดนะสมมติมันจะเพิ่ม เอ่อ คูณ damage ไปอีกหนึ่งหนึ่งจุดห้าป่ะ ไม่หนึ่งจุดห้าก็ศูนย์จุดห้านี่แหละ แต่ถือว่าเยอะอยู่นะ ซึ่งคิดดูดิ ถ้าเกิดว่าเรา เอ่อ ติด affinity แล้ว ทำไมไม่ ติด affinity แล้วเรามี damage ที่เยอะ แล้วก็มีจุดอ่อนอะเออ ดี แต่ว่า แต่ว่าผมก็อยากจะทำชุดเซ็ต critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มาใหม่ในภาคเก่ามันทำไม่ได้หรอก มันทำได้แต่ในภาคใหม่ เช่นไอ้ภาคไลท์อะ เป็นไงลี่ โอ้เป็นไงลี่ ใครลี่อะเออ ตัดไปก่อนเลย โอเคมา อ่ะผมมากันต่อแป๊บนึงนะเมื่อกี้มัน ผมได้สร้อยอะไรมาวะ อันนี้แทนโพสอะไรวะ โอ้ผมนึกว่าแต่โอ้มันน่าจะเป็นแบบสร้อยแทนทูไรเซอร์ ที่วิดีเอสปอยเออ จะเป็น skill auto guard เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนเป็นอาวุธที่ผมใช้ก็คือไม่ใช่นี่ นี่ครับผมเดี๋ยวนะอ๋อคงคงมันเท่ากันแต่ว่าอันนี้ อันนี้ดีกว่า ความคมมันเท่ากันดีกว่าโอเค แต่ว่าอันนี้มันจะมี damage เยอะ แต่ว่าถ้าจะน้อยกว่านะ เกตปากีสองตัว เฮ้ย เหมือนวันนี้ เหมือนคลิปนี้เรามาล่าตัวคู่อะอ๋อผมไม่ได้เอาพวก sleep herb อะไรมาด้วยนี่หว่าโหแย่เลย แต่ว่ายังไงอะถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบสายแบบไม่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 ซีเรียสเรื่อง skill อะเออ ผมก็ก็จะเน้นแบบเรื่องความถึกมากกว่านะ แต่ก่อนผมก็เป็นเหมือนกันแบบไม่ไม่ไม่ซีเรียสเรื่อง skill อะเออ แต่ผม เออเน้นเรื่อง skill ที่เพิ่มถึกอะไม่ได้ดิ แบบเพิ่มความถึกมากกว่า แล้วถ้าเกิดว่า skill ไหนมี skill พกเอ่อติดลบ position หรือว่า demonic blessing ครับผม ผมก็จะไม่ใส่นะ ก็คือมันจะลดค่าป้องกันนะ เช่นไอชุดที่มันแบบ เอ่อ ของตัวที่กระเล็กอะเออ ก็มีนะผม แต่ว่าผมก็มีวิธีแก้เหมือนกัน ก็คือสมมุติว่ามันมีทั้งหมด สิบเอ็ด หน่วยใช่ไหม แล้วทีนี้มันต้องขึ้นถึง สิบ หน่วยก่อนเนี่ย ขึ้นถึง สิบ หน่วยก่อน มันถึง มัน มัน มันถึง มันถึงจะไม่ มันถึงจะไม่เป็น มันถึงจะลดครับผม ผมก็เลย เออ สมมติ ผมก็เลยใส่เพชร ใส่เพชร เออเขาเรียกว่าอะไรนะ protection เนี่ย มันมี เออ ผมจำไม่ได้ว่ามีสองชิ้น ว่ามีอยู่อันชิ้นหนึ่งมันมีอยู่สองหน่วยหรือว่าหนึ่งหน่วย ผมก็ใส่ไปประมาณ สมมติว่ามันมีอยู่หนึ่งหน่วยแล้วกันนะ ผมจำไม่ได้ มีอยู่ทั้งหมดหนึ่งหน่วยเนี่ย ผมก็ใส่ไปทั้งหมดสองอัน ก็จะได้เป็นเก้าครับผม แล้วทีมันก็จะไม่ได้ติด skill นะผม นี่นะครับฟีดอฟยูไนนะผม พระเจ้า เมื่อกี้เกือบตาย เมื่อกี้เกือบนอนเลย ไม่ใช่เกือบตาย เอาไว้ตัวนี้น่า น่าจะเป็น เอ่อ สายพันธุ์เบิร์ดไวเวิร์นที่ อุ้ย เออโว้ What the What the เอ้ย นี่มันอาจจะเป็นบั๊กอันแรกที่เรา ที่เราได้เจอเลยนะเนี่ย เอ้ย เฮ้ย บั๊กหายตัว วับได้เหรอ เออ แต่ว่าผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งว่า ถ้าเกิดเป็นใน quest ใน guild hall เนี่ย ผมจะทำตั้งแต่หนึ่งดาว แต่ว่าหนึ่งดาวเนี่ย คือมันแบบ เหมือนกับว่ามันปลดล็อกให้แล้วนะผมถึงสามดาวเนี่ย แต่ว่าผมก็จะใช้อาวุธเทียบ โหลดไปหน่อยนะผมให้รีบเคลียร์ แต่ว่าแค่บอกเลยผมว่าแค่หนึ่งดาวในเกต guild hall เนี่ย มันก็ยากเลยนะผม เดี๋ยวแมวเราแมวเราแมวเรามันนอนหลับ โอเค โอ้ไม่ทัน พระเจ้าเราเจออีกตัวหนึ่ง ฮะ เดี๋ยว ตัวเดิมหรือตัวเก่าอะ เฮ้ย ตัวเดิมหรือตัวเก่าอะ อ๋อ ผมรู้แล้ว อ๋อ โอเค ตัวนี้เป็นตัวเก่า ผมรู้แล้วทำไมมันถึงหายไป เพราะมัน เพราะว่ามันอยู่จุด เอ่อ จุดแบ่งระหว่างโซนนี่เอง เนี่ยดูดิ มันอยู่จุดแบ่งระหว่างโซนแล้วทีนี้ตัว ตัวใหม่มันก็เข้ามา เออ เออ ก็ว่าอยู่นะ ทำไมมันดู ทำไมมันดูแปลกๆว่าถ้าเกิดเป็นตัวนี้มันต้องหิวด้วย เอ้ย โอเคมันใกล้ตายแล้ว มันใกล้ตายแล้วครับผมแต่ว่าเราจะไปฆ่าตัวที่ยังไม่ตายก่อน จะไปไหนเพื่อน ตัวนี้ถือว่าเป็นตัว raptor หลับนะผมที่แบบเหมือนกับแสบมาก แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าว่าเพราะว่าทำไมผมถึงคิดว่าแบบตัวตัวที่แบบมันแบบโผล่โผล่มาในภาคใช่ดิคือตัวที่ผมแบบคิดว่ามันน่าจะโผล่มาแบบมาแบบเออสามสามสามภาคขึ้นไปอ่ะมันมันมันกลับโผล่โผล่โผล่น้อยโผล่น้อยกว่าสามภาคอีก เช่นตัวกิกินนอกเนี่ยมันพวกโผล่แค่สามภาคจริงๆอ่ะเอ้ยเดี๋ยวภาคภาคสี่มันโผล่วะ ไม่นะภาคสี่มันมันไม่โผล่นะมันบอกแค่ภาคสามไตสามจีแล้วก็สามเติร์ดเนี่ย เนี่ยแหละความเอ่อความโหดของดาบโล่ แต่ว่าผมว่าดาบดาบดาบโล่ในภาคนี้มันผิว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  โอเคเออใช่ผมผมขอพูดใหม่ผมว่าตอน เออใครจำได้ว่าตอนที่ผมเล่นแบบ Monster Hunter ดูดูเอดูเอลเบเนี่ยผมจะบอกว่าผมจะทำ quest clear ไปไปพร้อมกับเอ่อ Monster Hunter แป๊บหนึ่ง เอ่อ Monster Hunter Great Sword นะผมผมขอเปลี่ยนนะผมเป็น quest นอกบ้านเอ้ยใช่ quest หมู่บ้านสิเนี่ยผมจะจาก quest หมู่บ้านสิเนี่ยผมจะไปทำเอ่อ quest เอ่อ quest อะไรวะ เอ่ออ๋อเออใช่ quest ในกิลว่าผม ซึ่ง quest ในกิลเนี่ยหลังจาก โอเค ก็หลังจากที่เราทำ quest ในกิลเสร็จเราก็จะไปทำอีกซีรีส์หนึ่งนะผมซึ่งเอ้ยมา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 ผมว่าเราไปประมาณ low rank ก่อนเออเราผ่านไป low rank เราก็จะไป เราก็เอ่อไปถึง low rank เนี่ยเราก็จะไปทำซีรีส์อีกซีรีส์หนึ่งก็คือเนี่ยแหละ Dual Blade เอ้ยไม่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 เอาเป็น เอาเป็นนี้เอาเป็นนี้ดีกว่า Long Sword เอ้ยเอ้ยมันเดี๋ยวเดี๋ยว ผมผมขอเปลี่ยนเป็นจากเป็นเปลี่ยนจาก Long Sword เป็น เอ่ออันนั้นดีกว่า Gunlance เอ่อ Gunlance เพราะว่า Gunlance มันดีจริงเพราะว่า Gunlance มันดีไง คือหนึ่งแต่ว่าข้อเสียคือความคมมันลดมีน้อยหน่อย โอเครู้สึกว่าตัวนี้มันจะสู้ยากหน่อยเอ้ยเดี๋ยว ตอนนี้ผมเริ่มงงแล้วแต่ตัวไหนเป็นตัวไหนกันแน่เนี่ย ผมว่าตอนนี้ผมว่าผมน่าจะปล่อย ผมน่าจะปล่อยให้แบบเทลลี่แล้วก็กับแมวกับแคทเคสของผมเนี่ย มันอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้ว ผมต้องไปเพิ่ม skill เออ ก็ว่าตอนนี้ผมตอนนี้รู้สึกว่ามันยังมีแค่ skill พรุษครับผม ถ้าเป็น skill ติดตัวของมัน แล้วก็เป็น skill เอ่อ skill เพิ่มเกราะด้วยนะผม โอ้โห ลองสองสองอันติดเลยเหรอ เกี่ยวว่าไหนๆก็อยู่ตรงนี้แหละ ไปหน่อยสักหน่อย <laughs> คัดคัด โอเค ตัวนี้มันใกล้ตายแล้ว เอาอ๋อไปทางนี้ โอเค ตัวนี้ผมจะไม่ปล่อยให้มัน อยู่รอดได้เลย เพราะว่าผมปล่อยให้มันอยู่รอดทั้งหมดสองสองครั้งหนึ่งประมาณ สองครั้งแหละ โอเค ตอนที่มันหายไปอะตอนที่มันมาอยู่โซนเนี้ย แล้วก็ตอนที่แบบมันไปนอนนะผม เราจะไม่ปล่อยมันไปแล้ว เราจะไม่ปล่อยให้เป็นครั้งที่สาม เอ้ย ผมว่าท่านี้มันน่าจะแบบใช้จุดระเบิดได้นะ ไอ้ท่า L เออ R O อะ ชักอาวุธออกมาก่อนแล้วก็ R O ครับผม เพราะว่าเราโจม เพราะว่าเราโจมตีเร็วแล้วก็ รีบป้องกันครับผม กูจะไม่ปล่อยให้มึงตาย ตายไปเลย เราจะไม่ปล่อยให้มัน อยู่รอดนะผม นี่ตอนไหนจะ เอ้ย ตายแล้ว โอเค ผมรู้สึกว่าที่มันที่มันตายตายช้าเพราะว่าตัวนี้มันไม่ มันไม่ใช่ท่าที่มันแพ้ป่ะ เออ คือมันไม่ใช่ท่าที่มันแพ้ไง คือมันแพ้ธาตุไฟทุกตัวเนี้ย คือเรา คือวิธีการดูจุดอ่อนมันก็คือหนึ่งเลย ก็คือดูจากชุดว่ามันแพ้ธาตุอะไร ถ้าเกิดสมมติว่าชุดมันแพ้ธาตุนี่ไง dragon นี่ไง dragon นี่ไปที่ status นี่ไง dragon รวมทั้งหมดสิบเจ็ดเลย ก็คืออันดับแรกรองลงมาก็จะเป็น thunder ครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะสู้กับพวกมังกรแท้เนี่ย เราควรจะธาตุดราก้อนครับผม หรือว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเราไปดูจากสถานที่ที่มันอยู่อาศัยก็ได้ เช่นตัวเนี้ยมันอยู่ใน map เออ เช่นตัวเนี้ยมันอยู่ใน map เออแบบน้ำแข็งไง มันก็ต้องแพ้ธาตุไฟครับผม อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะ <laughs> โอ้โนใจเลยนะ หืม เกิดจากฆ่าได้ พระเจ้าผมจะตายแล้วเนี่ย โอ้ย ผมจบคลิปนี้ เออ ผมฆ่าตัวนี้ผมก็จะจบแล้วนะ โอ้ย คลิปนี้มาค่อนข้างจะเช้าแล้วผม โอเค งั้นเอาเป็นว่าผมขอจบเพียงเท่านี้ไปก่อนนะผมแล้วสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย